นานเนาที่เราเห็น พระทรงเป็นร่มโพธิ์ไทร ปกปักพิทักษ์ไทย พ้นโพยภัยทุกครั้งครา นานเนิ่นเกินจะนับ พระทรงรับภาระมา เกื้อกูลผองประชา ส่งเสริมสร้างทางทำกิน พระคุณดุจดั่งฟ้า กว้างเกินกว่าผืนแผ่นดิน ทั่วโลกได้ยลยิน ศิลป์สืบสานสถาวร กราบเทพเทวฤทธิ์ ศุภสิทธิ์ประทานพร มิ่งขวัญแห่งนคร ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท GMMTV จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย pepsi pepsi กับเล รสชาติความสนุก สุขของครอบครัว
Shout Out.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ Whappening Shout Out เรารู้โลกรู้
โลกลู ก
วันนี้ครับรายการของเรามี trend ใหม่มานำเสนอครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า Hi-Tech เฟอร์
ใช่แล้วถ้าเกิดใครตาม IG ของ Justin Bieber นะ
ครับ
ก็จะรู้เลยนะว่า item อันเนี้ยฮอตมาก ๆ แล้วเขาเล่นอยู่ตลอด
และนอกจากจัสตินบีเบอร์แล้วของเพื่อนของพวกเขา
อ่ะ เออใช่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 
เล่นเหมือนกัน ตอนนี้เซเลบดาราเล่นกันเพียบ
โอ้โห เท่าที่เห็นแล้วนะมันเหมือนแบบสเก็ตบอร์ดไฟฟ้าที่แบบว่าใช้เท้าสองเท้าขึ้นไปแล้วไปเลยอะ
ใช่ คือขึ้นไปยืนสองเท้าเลย แล้วก็โยกตัวไปข้างหน้าอะไรอย่างนี้มั้ง
อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มันดูยากมาก
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเล่นยังไง
อืม นี่เราได้ทำการ research มาแล้วว่าไอ้เจ้าเครื่องนี้มันมีอยู่ที่เมืองไทยด้วย
เป็นไง เอ้าเหรอ
และตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บริษัทโมโนเวียลซึ่งเราอะไป search มาแล้วเรียบร้อย
ทำการบ้านดี
ทำการบ้านดีค่ะ
ใช้คำว่าแบบชิ้นเดียวกันกับบีเบอร์ก็ว่าได้
ใช่เลยค่ะไม่เสียเวลา
นี่
ขอเรียนเชิญทั้งคู่เลยค่ะ
เชิญเลยจ้า
เชิญเลยค่ะ
มาเล
มาเล
ย
ย
โอ้โห
ว้าวว้าว
โอ้โห นี
ไปแล้
่
ว
โอ้โหเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับชื่ออะไรกันบ้างครับผม
ครับชื่อหมิงนะครับ
พี่เหมง
ครับ ชื่อภูมิครับ
พี่บูม
พี่ภูมินะครับผมทั้งสองคนครับน็อตถามหน่อยว่าจริงๆแล้วเจ้าสองอันนี้เนี่ยมันคืออะไรครับ
เออ
ตัวนี้นะครับจะเป็นรถไฟฟ้าล้อเดียวนะครับ
ครับ
ครับควบคุมด้วยการเอียงตัว ส่วนตัวนี้เป็นรถไฟฟ้า2ล้อนะครับเล่นง่ายเล่นได้ทุก
ฮะ
อันนี้เราเห็นจัสตินไงจัสติ
วัย
ใช่ที่จัสตินแบบกำลังปิ้ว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 อยู่ส่วนอันนี้เนี่ยผมก็เริ่มเห็นแล้วเหมือนกันคือ
นใช้อันนี้ เออ
อ่า
จริงๆอันนี้น่าจะมาก่อนไหม
ใช่ครับตัวนี้มาก่อนได้สักพักหนึ่งครับแล้วก็มีตัวนี้ตามมา
โอ
ความต่างของมันยังไงครับสองตัวนี้
้ อ๋อ
ความต่างก็สองตัวนี้นะครับมันจะเล่นได้ง่ายมากเลยนะครับเราแบบใครขึ้นมาแป๊บเดียวก็เล่นได้นะครับ
ครับ
อ๋อแล้วตัวนี้คะ
เล่นง่ายสุดๆตัวนี้ต้องฝึกนิดนึงประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะ
โอ้
โอ้อาทิตย์หนึ่ง
ครับกว่า
โหย
เลย
แล้วจริงๆมันมีชื่อของมันไหมคะเป็นแบบเหมือนพวก balancing หรืออะไรอย่างเงี้ยที่เขาเคยเรียกกันนะคะ
ของตัวนี้ก็จะเป็น Electric Unicycle นะครับ Electric Unicycle ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดภาษาไทยก็จะมีรถไฟฟ้าล้อคู่
อ๋อ
ครับ
นะครับหรือ
อ๋อค่ะ
ผม
ว่าจริงๆก็จำง่ายก็ Monowheel Duo
จริงๆมันฮิตมาจากที่ไหน
เออนั่นน่ะสิ
ก็ตัวนี้เนี่ยฮะเริ่มฮิตเนี่ยฝั่งยุโรปเขาเริ่มฮิตมาก่อนนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยที่จีนเขาก็จะฮิตกันตามมาแล้วก็เริ่มแพร่เข้ามาที่ไทยอินโดนีเซียอะไรอีกเยอะๆนะฮะแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยตอนแรกเราก็เพิ่งเห็นมันปีนี้นะฮะเพราะมันเป็น
ครับ ครับผม ใช่
product ที่ใหม่มากๆ
ครับ
ค่ะอ๋อ
ตอนมาจากประเทศจีนต่างกับ Segway ที่มาจากอเมริกานะ
ทุก
อ๋
ฮะ
ครับผมคือทุกที่ไม่ว่าจะเห็นจัสตินบีเบอร์หรือว่าใครเล่นยุโรปมาเนี่ยจีนหมด
อ
ใช่ครับ
อย่าไปกังวลว่าเฮ้ยจีนของจีนหรือเปล่าต้องไม่ใช่
ต้องเป็นยี่ห้อจากประเทศนี้ไม่ใช่อย่างเดียวคือมาจากจีนก็ได้
ครับ ครับผม
แล้ววิธีการเล่นของมันลำบากไหมคะ
อ๋อวิธีการเล่นเล่นง่ายมากเลยครับผมลองดูไหมครับหรือว่าจะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง
ธรรมดาแล้วคนเรามันต้องประมาณนานแค่ไหนคะเล่น
ตัวนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณ5นาทีถึง30นาทีนะฮะ
5 นาที
5 นาที จับเวลาเลยไหมพี่พลอย
เนาะ <laughs> ยังไงคะต้องยังไงคะ
โอเคก็เดี๋ยวพยายามขึ้นไปทีละข้างนะครับเอาขาขึ้นไปด้านใดด้านหนึ่งก่อนนะฮะ
ด้านนี้ได้ไหมคะ
ครับได้ครับแล้วลองวางน้ำหนักประมาณสัก30-40%ให้ล้อมันอยู่นิ่งๆก่อนนะครับ
เนี่ยเห็นไหมยืนได้แล้วง่ายๆง่ายๆเริ่มหมุนนิดหน่อยแต่ถ้าอันนี้ก็
เออ ตอนนี้เริ่มนิ่งครับต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันนิ่งพอเรานิ่งเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเล่นได้แล้วแบบไม่รู้ตัว
จะควบคุมได้ อ๋อ
ครับ ซ้ายน้ำหนักวางที่เท้าซ้ายนิดนึง
เออ
ครับยืนตัวตรงครับยืนตรง
เออ
เออครับ
เออ
หมุนติ้วเลย
หมุน
เออมันถึง
มา
อยาก
อ๋อเหรอ
ไปแล้วฉันไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ การ balance ของมันคือต้องยังไงคะ คือถ้าเราจะไปข้างหน้า
เราต้องเอนน้ำหนักไปข้างหน้าครับ เอนตัวไปข้างหน้าโดยการกดหัวไหล่เราไปข้างหน้า
อ๋อแบบนี้
เอ อ ถ้าเราจะหยุด
หยุดก็ยืนตัวตรงครับยืนตัวตรงมองไปข้างหน้าใช่
ถ้าเราจะอยู่ก็เอ็นคืนอย่างเงี้ยเหรออ๋อโอเคโอเคถ้าจะถอยหลังก็เอ็นไปข้างหลัง
อ๋อ ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เราเอนหัวไหล่ไปข้างหลังน้ำหนักก็จะลงส้นเท้าครับ
แล้วอย่างนี้ถ้าจะเลี้ยวอะฮะถ้าจะเลี้ยวอะฮะ
ทำไมเลี้ยวล่ะคะ
อ๋อ อย่างนี้ใครที่สนใจอยากจะได้เจ้าสองล้อนี้ไปเล่นแถวบ้าน
โอ้
ฝากหน่อยละกันครับ
ขอบคุณมากครับติดตามเราได้ที่
ครับ
www.monowheel.bike นะครับ หรือจะเป็น Facebook ที่ monowheel.bike ก็ได้นะครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่หมิงพี่ภูมิครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่น้องครับครับ
ับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย pepsi กับเล รสชาติความสนุก สุขของครอบครัว
Shout Out Shout Out
สนับสนุนโดย pepsi กับเล รสชาติความสนุก สุขของครอบครัว Challenge Challenge
ช่วง Challenge Challenge วันนี้ครับผมกับการเอา trend เนี่ยมาท้าให้ทำนี่สัปดาห์ที่ 3 แล้ว
ใช่
สำหรับใครที่ยังไม่ได้มา Challenge กับพวกเรารีบๆกันหน่อย
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะเอา
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ challenge ของเรานะคะ นั่นก็คือ collarbone challenge วิธีง่ายๆเลยนะคะ ก็คือเกร็งหัวไหล่นะคะทำให้แบบว่ามีร่องตรงไหปลาร้าแบบนี้แล้วก็ใส่เหรียญเข้าไปนะคะ
วันนี้มา
หรือว่าจะ create ในสไตล์ของคุณได้เลยค่ะ จะใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เลย เดี๋ยวเราไปดู hashtag กันดีกว่านะคะ ว่ามีใครถ่ายรูปอะไรกันบ้าง เข้าไปที่ hashtag นะคะ whappening TV ค่ะ หรือว่า hashtag Pepsi Challenge TH นั่นเอง ไปดูดีกว่าว่ามีใครทำอะไรบ้าง
เห็นบอกล่าสุดปลูกแบบสร้างตึกวันนี้แล้ว
เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นคู่แข่งแล้วเยอะขนาดนี้
โอ้โห
อย่าช้าอย่าช้าเพราะเรามีเงินรางวัลให้ต้อง10,000แน่
ถูกต้องและถ้าอยากมีเอี่ยวกับช่วง Challenge Challenge นะครับผมง่ายๆเลยไปดูกติกากันก่อนแฮ่กา
กติกา
ถ่ายรูปเซลฟี่ในแบบ Collarbone Challenge จากนั้นอัพลง IG และแท็กเรา @whappeningtv พร้อมติด #whappeningtv และ Pepsi Challenge TH รูปไหนโดนใจเราก็รอรุ้นรับเงินรางวัล 10,000 บาท สิ้นเดือนรู้เรื่อง
ยิ่ง create นะคะ ยิ่งได้เปรียบค่ะ เพราะว่าไม่นับยอดไลค์เลยเด็ดขาด เพราะว่าเราสองคนเป็นคนตัดสินจ้ะ
เท่านั้นเท่านั้น แต่ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยกล้าถ่ายกล้าแชร์ก็มาลองกันดูแล้วกัน เอาเป็นว่าไปดูกติกาแบบละเอียดกันได้ที่ IG Whappening TV หรือว่า Follow ทิ้งไว้เลยก็ได้ วันแม่ที่ผ่านมาครับ บรรยากาศก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมเลย กิจกรรมยอดฮิตที่ลูกๆเนี่ยมักจะทำให้คุณแม่ Whappening ขอ list ไว้ 5 อันดับแล้วกัน โดยปีนี้ครับวันแม่ตรงกับวันพุธหลาย ๆ ครอบครัวเนี่ยก็เลยไม่สะดวกที่จะไปเที่ยวไกล ๆ กัน แต่บางครอบครัวครับเขาก็วางแผนไว้ที่จะไปเที่ยวกันในวันเสาร์อาทิตย์ ไม่ว่าจะไปต่างจังหวัดกัน ไปทานข้าวกัน หรือว่าไปเดินซื้อของกัน เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจ วันนี้รถติดแน่ๆ ของขวัญส่วนใหญ่ลูกๆเนี่ยก็จะเลือกของที่คุณแม่ชอบทั้งนั้นแหละ แต่เชื่อเถอะไม่ว่าจะซื้ออะไรให้ หรือทำอะไรให้คุณแม่เนี่ยก็ชอบทั้งนั้น การพาแม่ไปทานข้าวในวันแม่เนี่ยย่อมพิเศษกว่าวันอื่นๆอยู่แล้ว เพราะว่าหลายๆร้านเนี่ยก็มีโปรโมชั่นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น พาแม่มาทานฟรี มีของแถมให้ ลดพิเศษ โอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยมีแค่ปีละครั้งนะจ๊ะ กิจกรรมซึ้งๆที่เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตลูกๆสุดๆเลย ใครที่ยังไม่เคยทำลองทำซะ รออะไร สวัสดีครับแม่ นอกจากบอกรักแม่แบบตัวต่อตัวแล้ว บางคนเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์ในการบอกรักแม่ หรือบางคนก็อาจจะใช้โซเชียลมีเดียในการบอกรักแม่ อย่างเช่น ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์ไปหาแม่ ขึ้นรูปใน IG เป็นรูปคู่กับคุณแม่ หรือว่าจะตั้ง status ใน Facebook หวานๆ ให้เข้ากับวันแม่ แล้วก็เข้ากับยุคสมัย เหมาะสำหรับคนขี้เขินและก็ขี้อายอย่างน็อตด้วยครับ